คือมันสวยแล้วก็มันก็สดชื่นมากนะคะ เนี่ย คือมันเหลือง สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ AlekChannel พากินพาเที่ยวนะคะวันนี้มาเที่ยวนะคะก็คือชมดอกไม้กันค่ะ สองข้างคลองที่มานี่มีแต่ดอกสีเหลืองที่เขาเรียกว่าดอกเคนนารีนะคะจนเป็นต้นฤดูกาลของฤดูใบไม้ผลินะคะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพาชมไปด้วยกันค่ะ เนี่ยเยอะมากนะคะตลอดทั้งแนวเลยค่ะ เนื่องจากว่ารากของต้นเคนนารีเนี่ยมันเป็นรากค่อนข้างแน่นนะคะเขาจะนิยมปลูกไว้แล้วก็เวลาฝนตกลงมาเนี่ยก็คือดินมันจะไม่พังว่างั้นเถอะเนื่องจากว่ารากมันหนา รากไม้เยอะมากนะคะลมก็แรงมากเลย นะแล้วก็เยอะตลอดทั้งแนวค่ะความ ยาวไปเรื่อยๆเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆค่ะ สวยมากนะคะช่วงนี้ อีกสักพักหนึ่งยอดมันร่วงลงมานะคะเดี๋ยวก็จะมีใบขึ้น ตลอดทั้งแนวนะคะ ไปไหนก็เจอ วันนี้ท้องฟ้าก็แจ่มด้วยค่ะ เป็นทุ่งสีทองเลยนะคะเยอะจริงๆ สวยสุด สวยมากอากาศก็โอ้โหท้องฟ้าแจ่มมากเลยค่ะ มีสารวิวด้วยนะคะ วิวดีดี ชมวิวชมวิวนะ ไปไหนก็มีแต่สีเหลืองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขตอื่นเขาออกก็ยังนะแต่เขตบ้านเล็กอากาศมันอุ่น นี่ค่ะเป็นทางเดินเข้าไปแบบชมวิวค่ะ นะ สัมผัสบรรยากาศสวยๆ ท้องฟ้าดีมากเลยนะคะอีกสักพักหนึ่งก็จะ เดือนหน้านะคะดอกซากุระก็จะบานแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหน่อยๆแล้ว ยาวแบบเขาเรียกว่าเป็นกิโล2 กิโลนะคะ เยอะจริงๆค่ะ แต่ว่าอากาศวันนี้ก็ถือว่ายังเย็นอยู่นะคะ โอ้โหตรงนี้เด่นมากค่ะสวย พาชมวิวนะคะตอนเช้าๆแล้วก็เดินออกกำลังกายด้วย ได้เหงื่อได้วิวได้ฟิล นะสวยๆ ข้างหน้าที่เป็นต้นเขียวๆนี่ก็คือต้นหลิวนะคะ ใบของเขาเริ่มออกมาแล้วค่ะมันก็เลยดูสวย คือมันสวยแล้วก็มันก็สดชื่นมากนะคะ เนี่ย คือมันเหลืองตอนนี้เหลืองไปทั้งประเทศเลยค่ะ อากาศอาจจะมีหนาวมั่งอุ่นมั่งร้อนมั่งนะคะก็คือเหลืองออกมาก่อนเลยนี่แหละต้นเคนนารีนะคะ แต่ว่าเห็นบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยก็จะนิยมเก็บไปตากแห้งแล้วก็ทำเป็นชานะคะเป็นชาดอกเคนารี อยู่ในจำพวกชาสมุนไพร สวยมากๆค่ะ ไปไหนก็เหลืองไปหมด โอเคค่ะแล้วก็พาทุกท่านชมดอกไม้ก็ถือว่าได้สวยงามมากนักนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินนะคะอากาศดีๆของเกาหลี นะคะแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ตามให้หน่อยค่ะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ